ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วแอดเก๋าจังแจกจริงนั่นเองวันนี้เราก็มีสูตรโค้งบาคาร่ามานำเสนอทุกท่านแต่ไม่ใช่สูตรธรรมดาทั่วไปนะผมตอนนี้เราได้มีการอัปเดตใหม่ขึ้นมานะครับผม ก็อย่าลืมใครที่อยากได้นะครับผมแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นี่ผมได้กรอกตารางสถิติไปแล้วเมื่อกี้ก็กละที่กำลังพูดไปมาดูกันว่าสูตรของเราเด้งบอกแทง banker จะในเกมแรกจะเป็นอย่างไรนะครับผมมาดูกันเลยนะครับ ก็ตอนนี้สูตรของเรานั้นมีการอัปเดตใหม่ล่าสุดเลยนะผมเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาต้นเดือน นะครับผม มาดูกันว่าสูตรของเรานั้นจะแม่นแค่ไหนนะผมเป็นไงในเกมแรกก็มาแล้วนะครับผมเด้งบอกแทง banker เล่น banker ก็ กินนะครับผมนะ บอกมาแล้ว ห้าพัน บาทนะครับแล้วมาดูในเกมที่สองสูตรก็เด้งบอกแทง banker อีกจัดไปในไม้ที่สองของเรานะครับผมมาดูกันว่าวันนี้จะพาทุกคนนั้นทำกำไรได้เท่าไหร่และจะเป็นอย่างไรนั่นเองนะผมก็อย่าลืมสูตรของเรานั้นแจกฟรีใครที่สนใจอย่าลืมแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมมา มาดูกันต่อในเกมที่สองของพวกเรา สูตรเด้งขึ้นมาบอกให้แทง banker นะครับผมสังเกตได้จากตรงช่องนี้เลยนะครับผม player เป็นไงล่ะครับผมเกมที่สองของเราก็ ทำกำไรไปได้แล้วนะครับผมตอนนี้บวกมาแล้ว หนึ่งหมื่น บาท อ่าตอนนี้ หนึ่งหมื่น บาทแล้วนะครับผมใครที่สนใจแอดไลน์เข้ามาคุยกันได้นะครับผมว่าสูตรของเรานั้นแม่นจริงใครที่อยู่บ้านเฉยๆหนีวิกฤตโควิดก็เอาสูตรของเราไปใช้จะดีกว่านะครับผมแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง